เขาแบ่งงานกัน
อืม
ถามบอกว่าให้มหาดไทยลงพื้นที่ไปหมด
อืม
ทุกศูนย์ คือนายกไม่ต้องแสลนแตนนะหมายถึงว่าอุ๊งอิ๊งอ่ะไม่ต้องแสลนแตนแล้วนะไม่งั้นจะโดนยิ่งกว่าขายชาติที่วัดภูมินทร์อีกนะ
อืม อืม
คือโดนด่ากลางวัดนี่ซวยชิบหาย คือเอาน้ำมนต์เจ็ดวัดนี่ก็ล้างไม่ออกนะ
และเป็นพื้นที่สสเพื่อไทยด้วยนะ
เออ
เออ
ก็ไอ้ไอ้ happy birthday กับสสเพื่อไทยที่โดนด่านี่ไงกับเพื่อไทยทั้งนั้นน่ะ
เออ เนี่ยเขาเรียกโลกกว้างทางแคบขึ้นเรื่อยๆอ่า
เออจะไม่มีทางให้เดินแล้วนะคืออย่างนี้เขาเลยแบ่งว่ามหาดไทยเนี่ยดูแลศูนย์พักพิงทั้งหมด
อืม
พม อุตสาหกรรมจังหวัดตอนนี้ขิงก็ลงอ่ะนะ
อืม อืม
คือมหาดไทยตอนนี้เขามหาดไทยตอนนี้เขาเป็นกึ่งมหาดไทยกึ่งกลาโหมกึ่งนายกไงเขาเป็นกึ่งกึ่งกึ่งหมดไง
อืม
ตอนนี้คืออันอันสิทธิ์
พวกหัวมังกุท้ายมังกร
<laughs> ใช่อันสิทธิ์เขาก็ไปหมด
<laughs> อ่า
มหาดไทยลงหมดก็ คือปกครองในท้องถิ่นคือคือ ผู้ว่าออกจากจวนก็เอาไปดูแลฝ่ายปกครองออกไปดูแลพี่น้องประชาชนตามศูนย์พักพิงพมของของกระทรวงพมพมจังหวัดนะแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัด
อ่า อ่า อืม
สาธารณสุขรพสตอะไรต่างๆนานาเขาก็ออกระดมกำลังกันไปดูแลศูนย์พักพิงเพราะฉะนั้นที่ไหนไม่มีที่นอนอ่ะไปหาที่นอนมาไม่มีผ้าห่มหาผ้าห่มไปหาหมอนหมอนนี่เต็มไปหมดเลย
อืม
หมอนที่นอนผ้าห่มพัดลมพัดลมมาเขาก็จัดซื้อมาคือสามวันแรกมันอาจจะขลุกขลัก แต่พอถัดมาก็รู้แล้วว่าต้องการอะไรอะไรอะไรข้าวปลาอาหารหยูกยาอะไรแบบนี้อะไรก็ว่าไปนะคะคือตอนนี้ก็คือฟังทหารอย่างเดียว
อืม